เข้ามาแล้วกับตัว Toyota C-HR 1.8 Entry นะคะ บอกเลยว่าใครที่กำลังสนใจรถสวยๆ ไว้ใช้งาน ผ่อนเริ่มต้น 11,000 บาท ได้รถสวยคัดเกรดไมล์เพียง 17,000 กิโล ห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ธอร์ออโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ส้มโอกันเช่นเคยเลย ที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์สำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยคัดเกรดนะคะ บอกเลยว่าที่ธอร์ออโต้นะคะนำรถดีๆ คุณภาพคัดเกรดมาเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลือกซื้อกันนะคะ เป็นจำนวนมากเลยสำหรับใครที่อยากออกรถมือสองนะคะ ที่สำคัญออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ต้องมาที่ธอร์ออโต้เลย วันนี้นะคะส้มโอก็มีรถสวยๆแบรนด์หลักอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้นะคะ กับรถสีขาวคันข้างๆนี้ เป็นตัวรถแบรนด์หลักที่สำคัญนะคะ เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น และตัวรถนะคะบอกเลยว่ารับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะ และราคาดีสุดๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดคลิปนี้ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้านนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตของช่องธอร์ออโต้ในส่วนของรถวันนี้นะคะ เป็นรถแบรนด์หลัก รุ่นยอดนิยมแฮชแบ็ก 5 ประตูกับตัว Toyota C-HR 1.8 Entry นะคะ ปี 2018 จดปี 2019 มาพร้อมกับราคาตั้งขายเพียง 600,000 กับอีก 5,000 บาทนะคะ กรณีจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าสนใจออกรถ0บาทฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 11,000 บาทนะคะ ออกรถ0บาทกันไปเลย ในส่วนของรถไมล์หลักหมื่นเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่น Entry จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ เครื่อง 1.8 นะคะ มาพร้อมกับตัวรถแฮชแบ็กขนาดใหญ่นะคะ ที่สำคัญบอกเลยว่าได้รถสวยคัดเกรดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของรถกันเลย ในส่วนของตัวกระจังหน้านี้นะคะ ของตัว CHR เองนะคะ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเงาสวยๆ มาพร้อมกับตัวโลโก้ Toyota นะคะ รายละเอียดรถไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยถลอกนะคะ มีการปรับสภาพรถให้สวยงามเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโฉมนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหน้าเนี่ยเขาให้ถึง 4 จุดเลยนะคะ ด้านล่าง 1 จุด และในส่วนของตัวแก้มข้างนะคะ อีก 1 จุดนะคะ บอกเลยว่าเป็นตัวระบบ safety ของตัวรถนะคะสำหรับตัว Entry เริ่มต้นด้านล่างนะคะ จะยังไม่ได้ไฟตัดหมอก แต่ลูกค้าสามารถไปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านล่างตรงนี้เอาไปแต่งเพิ่มเติมได้ หรือว่ามาออกรถกับส้มโอ บอกว่าดูคลิปมานะคะส้มโอจัดให้ได้เลย มาดูในส่วนของตัวไฟกันต่อนะคะ โคมไฟรถปี 2018 จดปี 2019 นะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าว สภาพสวยเดิมมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ส่องสว่าง ไฟ daytime ของเขาจะเป็นแบบ LED 3 จุดแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวในชุดเรียบร้อย บอกเลยว่าเอกลักษณ์ของตัว CHR นะคะจะเป็นในส่วนของความโฉบเฉี่ยวของตัวโคมไฟหน้านะคะ มาดูรายละเอียด body กันต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสันเงาคมของตัวรถนะคะ รายละเอียดมองไปนะคะกว้างๆแบบนี้รถสวยเดิมนะคะ มาดูในส่วนของตัวช่วงล่างกันนิดนึง ในส่วนของตัวช่วงล่างนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กนะคะ เป็นตัวแม็กแท้โตโยต้าตัว two-tone นั่นเองมาพร้อมกับตัวยางแบบ Dunlop นะคะสำหรับตัวหน้ายางเป็นหน้ายาง 215/60 R17 นะคะ ถือว่าเป็นตัวแม็กนะคะ รุ่นยอดนิยมไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์กับไซส์นะคะ แล้วก็ตอบโจทย์กับตัวสมรรถนะการใช้งานตัวรถนะ ในส่วนของตัวปียางนะคะ ก็เป็นยางติดมากับตัวรถนะคะปี 2019 ก่อนส่งมอบเราจะมีการเช็คในส่วนของตัวรายละเอียดให้ลูกค้าอีกทีนึงนะคะ ดูในส่วนของตัวซุ้มล้อภายในก็รายละเอียดสวยนะคะ ไม่ได้มีการตัดโช้คเปลี่ยนโช้คนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มสวยเดิมหมดนะคะ มาดูในส่วนของรายละเอียด body นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวการตกแต่งสีดำด้านนะคะ เป็นในส่วนของตัวชุดนะคะ กันชนนะคะ และมีในส่วนของตัวการตีในส่วนของตัวโป่งซุ้มล้อนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นโป่งใหญ่นะคะ ถือว่าเป็นการล็อกในส่วนของตัวขอบสันต่างๆนะคะ ดูถึงในส่วนของตัวประตูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งแท้โรงงานติดมากับรถ มาต่อกันในส่วนของตัวกระจกกันนิดนึงนะคะสำหรับกระจกมองข้างจะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้เรียบร้อย กระจกมุมอับสายตานะคะ เป็นแท้เดิมโตโยต้านะคะ กระจกด้านหน้าก็เป็นแท้เดิมโตโยต้าเช่นกันนะคะ ถือว่ารายละเอียดรถทุกจุดทุกมุมนะคะ เป็นแท้เดิมโตโยต้าหมด อันนี้ดีนะคะสำหรับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่ให้ดูกันเบื้องต้น ถัดเข้าไปด้านในมองไปกว้างๆนะคะ ลูกค้าจะเห็นเลยว่ารถปรับสภาพมาแล้วสวยสุดๆนะคะสำหรับตัว Entry เนี่ยลูกค้าได้เป็นเบาะผ้าอยู่ เดี๋ยวส้มโอพาไปดูนะคะ แต่หลักๆที่จะให้ดูนี่เลยค่ะ ด้านฝั่งนะคะ ซ้ายนะคะ ข้างๆคนขับ จะเป็นในส่วนของตัวแผ่นเพจของรถนะคะ การบ่งบอกเลขตัวถังเลขเครื่องนะคะ ต้องตรงสำเนา อันนี้ก็คืออีกหนึ่งการดูรถมือสองนะคะ ว่าดูรถสวยรถเดิมยังไงนะคะ มีการตัดต่อตัดแต่งเครื่องยนต์ไหมต้องแบบนี้นั่นเอง ในส่วนของรายละเอียดนะคะ ประตูท้าย เอกลักษณ์ของตัว CHR อีกหนึ่งจุดก็คือจะเป็นนะคะฝั่งผู้โดยสารด้านหลัง การเปิดนะคะ แบบด้านหลังแบบนี้นั่นเองนะคะ ถือว่ารายละเอียดตัวรถทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะคะ กับตัวรถแฮชแบ็ก5ประตูเป็นเครื่อง 1.5 มาพร้อมกับภายในพื้นที่กว้างนะคะ อันนี้ให้ดูกันคร่าวๆก่อน เดี๋ยวส้มโอพาไปดูนะ มาต่อกันที่ในส่วนของตัวช่วงท้ายกันนิดนึงนะคะ body ท้ายฝาถังน้ำมันอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ เป็นตัวเครื่อง 1.8 สำหรับเครื่องยนต์ 1.8 ถ้าใช้งานนะคะในตัวเมืองนะคะ อัตราการกินน้ำมันก็จะอยู่ประมาณนึงนะคะ เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซิน แต่บอกเลยว่าสมรรถนะการขับขี่ถ้าลูกค้าใช้เดินทางไกลบอกเลยว่าดีเยี่ยมนะคะ ในส่วนของช่วงล่าง CHR เนี่ยเขานะคะมีการปรับมาให้ตอบโจทย์กับการใช้งานเดินทางไกลอยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบนะคะสามารถติดต่อได้เลยนะคะคันนี้รถยังว่างอยู่ มาดูในส่วนของตัวชุดแต่งด้านหลังกันนิดนึงนะคะ กับตัวสปอยเลอร์เอกลักษณ์ CHR เสาวิทยุแบบครีบฉลามด้านบนนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 รายละเอียดสวยๆ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ลูกค้าจะเห็นเลยว่า body รูปทรงของตัว CHR นะคะ จะมีความโป่ง เพราะว่าตัวรถนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้างมากๆนะคะ ไฟนะคะมาดูรายละเอียดไฟก่อน เป็นตัวไฟเดิมนะคะ ไม่มีรอยร้าวสภาพสวยเดิมหมดเป็นแบบไฟหลอดไส้อยู่นะคะโลโก้อักษร CHR นะคะ ตัวโลโก้ Toyota อยู่ครบนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวกล้องถอย ติดมาจากโรงงานให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ด้านล่างนะคะ ตัวกันชนท้ายก็มีไฟทับทิมนะคะถึง 3 จุดเลยนะ ดูยังไงนะคะ ก็จะมีซ้ายขวาและตรงกลางนั่นเองนะคะ มาในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยถึง 4 จุดนะคะ ถือว่า safety กันไปเลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในรถกันนิดนึงนะคะ กับตัวภายในนะคะ ในส่วนของตัว CHR นะคะ จะมีพื้นที่จุแบบกว้างๆนะคะ มีถาดหลังมาให้อีก 1 จุดนะคะ พื้นที่กว้างไม่พอเดี๋ยวเราลองมาดูภายในกัน ในส่วนของตัวอุปกรณ์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถ Toyota นะคะ ถ้าเป็นปีใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีการปรับนะคะ จากยางอะไหล่เป็นในส่วนของตัวบล็อกใส่ที่ปะยางฉุกเฉินอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงให้ครบนะคะสำหรับตัวรถรุ่นใหม่เนี่ยถ้าลูกค้านะคะไม่ได้เน้นนะคะ เกี่ยวกับการใช้งานนะคะ ปกติออกรถที่ธอร์ออโต้เรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหลังการขายให้ด้วย เกิดเหตุยางรั่วยางแตกนะคะ ลูกค้าติดต่อ call center ได้เลย อันนี้จะเป็นข้อดีนะคะ แต่ว่าด้านหลังเขาเป็นตัว safety มีตัวชุดปะยางให้ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรายละเอียดของรถกันสักนิดนึงนะคะน็อตไม่มีรอยขยับแม้แต่จุดเดียวทั้งซ้ายและขวานะคะ เป็นน็อตยึดฝากระโปรงแท้เดิม รับประกันตัวรถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่มีการชนนะคะ เปลี่ยนในส่วนของตัวฝาหน้าฝาท้ายอย่างแน่นอน เม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่างๆ สวยเดิมนะคะสำหรับตัวรถ CHR นะคะ ลูกค้าต้องบอกก่อนว่าเบาะหลังเขาพับได้นะ เดี๋ยวส้มโอพาเข้าไปดูด้านในเพื่อพับตัวเบาะหลังให้ดู มาต่อกันด้านในเลยค่ะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวการพับนะคะ จะมีตัวนะคะ การกดนะคะ ให้ลูกค้าดูกันชัดๆที่มุมนะคะ ฝั่งซ้ายและขวา ตัวเบาะจะแยกเป็น 1 กับ 2 นะคะ การพับประมาณนี้ อันนี้ส้มโอพับให้ดู 1 ฝั่ง มองเข้ามาด้านในนะคะ จะมีพื้นที่นะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ ตัวรถแฮชแบ็กข้อดีของเขานะคะ ก็เน้นบรรทุกได้นะคะ ลูกค้าเอาเดินทางไกลออกทริปออกเที่ยวนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าท่องเที่ยวด้วยบอกเลยว่า CHR ตอบโจทย์กันนะคะท่องเที่ยวและการใช้งานอย่างแน่นอน พื้นที่การนั่งนะคะผู้โดยสารหลังก็พื้นที่สบายนะ อันนี้นะคะส้มโอสูง 62 การนั่งนะคะก็มีพื้นที่ทั้งด้านหน้าและเพดานนะคะบอกเลยว่ารายละเอียดภายในรถปี 18 จดปี 19 สะอาดมากๆนะคะ ด้านล่างก็ลงในส่วนของตัวถาดยางมาให้เรียบร้อย ด้านหลังเป็นเบาะผ้านะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดของตัวผ้าเลย รายละเอียดเดิมๆ รถปรับสภาพนะคะทำสปามาให้คุณลูกค้าพร้อมใช้ พี่ๆท่านใดที่ชอบนะคะ ตัว CHR บอกเลยว่าคันนี้รีบติดต่อได้เลยนะคะ ตัวระบบไฟต่างๆของรถภายในใช้งานปกตินะคะ อันนี้ทำการเปิดไว้ให้ดูนะคะ กันคร่าวๆเลยว่าการใช้งานปกติหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟเดิมของรถนะคะ ไม่ได้มีการแปลงเป็นแบบ LED มา เดี๋ยวไปดูในส่วนของออปชันการใช้งานด้านหน้ากันต่อค่ะ ในส่วนของตัว CHR รุ่นนี้นะคะ ยังเป็นตัว N ที่เริ่มต้นอยู่นะคะ การสตาร์ทนะคะ ก็ยังเป็นแบบกุญแจไขนะคะ เป็นแบบรีโมทไขนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์ณปัจจุบันของคันนี้กันนิดนึงนะคะ ตัวรถนะคะบอกเลยว่าปี 2018 จดปี 2019 ไมล์เพียง 17,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะรีสิคะรออะไรกับไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าลูกค้าได้รถนะปี 18 จดปี 19 ไมล์แค่นี้นะคะ แทบจะไม่มีการใช้งานเลย อันนี้นะคะ ราคา 600,000 กับอีก 5,000 บาท จัดฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อน 11,000 มารับรถกลับไปได้เลย มาดูออปชันกันต่อนิดนึงนะคะ กับคอนโซลด้านหน้า ได้เป็นตัวหน้าจอแท้ Toyota นะคะ เป็นหน้าจอ DVD การใช้งานปกตินะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโหมดต่างๆ สามารถเล่น DVD ได้ เชื่อมบลูทูธกับโทรศัพท์ได้เลย บอกเลยว่าอำนวยความสะดวกสุดๆนะคะ การปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อมกับโทรศัพท์ได้เลย ถัดลงมาอีกนิดนึงค่ะ จะได้แอร์แบบออโต้แยกเป็นแบบ dual zone ด้วยนะ ดูยังไงว่าเป็น dual zone ก็คือการปรับอุณหภูมิเป็นแบบ 2 ฝั่งนั่นเองนะคะ ก็คือฝั่งคนขับกับด้านข้างคนขับนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้อุณหภูมิที่แตกต่างกันสามารถปรับได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นแบบเกียร์ออโต้สภาพสวยแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเบรกโฮแบบไฟฟ้า มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ ใช้งานเนี่ยถือว่าตัวรายละเอียดตรงนี้ถือว่าดีเลย มาต่อกันที่พวงมาลัยนิดนึงนะคะ ได้พวงมาลัยแบบ multifunction นะ มี cruise control ให้ด้านข้างนี้นะคะ และในส่วนของตัวโหมดการรับสายวางสายปรับเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลย ค่อนข้างอำนวยความสะดวก และที่สำคัญนะคะ อันนี้ฝั่งคนขับพลาดไม่ได้เลย ก็คือการปรับพับกระจกไฟฟ้า central lock และตรงนี้นะคะจะเป็นอีกหนึ่งนะคะ ข้อสังเกตและเป็นอีกหนึ่งข้อดีของ Toyota ที่ปรับมา จะเป็นในส่วนของตัวกระจกทั้ง 4 บานนะคะ เป็นกระจกประตูแบบนะคะออโต้ข้อดีนะคะของตัวนี้ก็คือเขาจะมีการเพิ่มตัวระบบ protection jam นะคะ ก็คือระบบป้องกันการหนีบของกระจกประตูนั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งข้อที่มองข้ามไม่ได้นะคะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวที่พนักแขน มีในส่วนของตัวช่องเก็บเล็กๆ น้อยๆนะคะ เผื่อว่าพี่ๆท่านใดอยากเก็บของเนี่ยเก็บตรงนี้ได้เลยนะ มีที่วางแก้วให้ 1 จุด ด้านหน้าอีก 1 จุดนะคะ ถือว่าครบครัน เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องรถกันต่อเลยนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องของรถกันบ้างนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์ 1.8 รุ่นนี้ จะได้เป็นตัวเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ใหม่แท้ Toyota เรียบร้อยนะคะสำหรับตัว Duo VVTi เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาได้มีการปรับมาเพื่อให้ประหยัดน้ำมันนะคะพร้อมกับเป็นตัวเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะเป็นแท้เดิม Toyota ทั้งหมดนะคะมาพร้อมกับรายละเอียดมาร์กแต้มสีโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวรอยเชื่อมต่างๆ กิ๊บยึดต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝากระโปรงไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับ ไม่ได้มีการเก็บงานสีแต่อย่างใดนะคะ เป็นฝากระโปรงแท้เดิม Toyota ด้านนี้เลยนะคะ ด้านนี้ก็ไม่มีการขยับของน็อต รอยเชื่อมนะคะ ของกระโหลกบังโคลนฝั่งขวานะคะ กิ๊บยึดของตัวหม้อน้ำหน้านะคะ รวมไปถึงในส่วนของตัวกระโหลกบังโคลนฝั่งซ้ายบอกเลยว่าได้รถสวยจริง ๆนะคะ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิมนะคะ อย่างตัวสติกเกอร์ฝากระโปรง 2 จุดนะคะ ก็ยังไม่ได้มีการถอดแกะมาพร้อมกับในส่วนของตัวตามอกโรงงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งการดูรถมือสองว่าเป็นรถสวยรถเดิมนะคะ ยังไงต้องแบบนี้นะคะ พี่ๆ ใครที่อยากได้รถนะคะ ไว้ใช้งานก่อนเที่ยวช่วงปีใหม่ปี 2567 นะคะ บอกเลยว่า CHR คันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอน ย้ำกันอีกนิดนึงนะคะ กับ Toyota CHR 1.8 Entry ปี 2018 จบปี 2019 ราคา 600,000 กับอีก 5,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 11,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ยังไม่มีเจ้าของรีบมาได้เลยนะคะ ที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เขตมีนบุรี ได้รถสวยๆแบบนี้ใช้งาน ได้รถคัดเกรดพร้อมกับการบริการดีเยี่ยมนะคะ มีการดูแลหลังการขายไม่ว่าจะเป็นการดูแลเครื่องยนต์เกียร์นะคะ รวมไปถึงระบบต่างๆ มากสูงสุดถึง 180 รายการ และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินหลังการขายให้อีก 1 ปี มาที่ธอร์ออโต้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้านนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตของช่องธอร์ออโต้กันด้วย วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ